วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาปี หกสี่ นะครับ เท่าที่ผมจับตาดูสถานการณ์โควิดนะครับ คือวันนี้เป็นวันที่มีสถิติผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยน่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่ถึง สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับสถานการณ์โควิดแบบนี้นะฮะทำให้หลายๆศาลนะครับมีการเลื่อนคดีออกไปเยอะเลยนะครับ ก็เลยลองไปเช็คคดีของลุงพลดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผู้ติดเชื้อใหม่นะครับเพิ่มขึ้นสูงถึง สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับ ก็เลยดูว่าเอ๊ะคดีของลุงพลเนี่ยจะเลื่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่เข้าไปเช็คล่าสุดนะครับคดียังไม่เลื่อนนะครับ ก็คือกำหนดเดิมนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาปี หกสี่ นะครับที่ศาลอาญารัชดานะครับกำหนดนัดเวลาก็คือ เก้าโมงตรงนะครับ ซึ่งลุงพลเนี่ยก็จะต้องเดินทางมาขึ้นศาลนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าลุงพลจะมาวันไหนนะครับ แล้วก็ทนายตั้มจะนัดมา มาซ้อมพยานหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าในการเตรียมตัวมาศาลเนี่ยครับก็อยากจะบอกว่าลุงพลเนี่ยก็ต้องแต่งตัวสุภาพนะครับ แต่งตัวสุภาพรองเท้าก็ขอให้หุ้มส้นนิดนึงนะฮะ ส่วนป้าแตนก็งดเสื้อแขนกุดนะครับ ถ้าหากว่าจะเข้าไปในบริเวณศาลนะฮะ ทีนี้ผมไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยมากับป้าแตนแค่สองคนหรือว่าจะมียูทูบเบอร์มาหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้นะครับก็อยากฝากบอกยูทูบเบอร์นะครับว่าการถ่ายภาพหรือว่าหรือว่าการไลฟ์สดการถ่ายวิดีโออะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ เวลาที่เข้าไปในเขตรั้วของศาลแล้วเนี่ยครับเขาห้ามถ่ายนะฮะถ้าหากว่าจะถ่ายเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตก่อนนะครับ บางทีเราจะเห็นว่าเอ๊ะสื่อเนี่ยทำไมไปตั้งกล้องกันเป็นแถวเลยเนี่ยไหนบอกว่าห้ามถ่ายไง คือสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็คงจะมีการขออนุญาตแล้วนะครับ เพราะว่าในบริเวณศาลเนี่ยนะครับเขาห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวิดีโอห้ามไลฟ์สดนะครับผมถ้าหากจะทำเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาตก่อน ดังนั้นนะครับในส่วนของยูทูบเบอร์เนี่ยฮะถ้าหากว่าบางคนเนี่ยถ่ายตั้งแต่ในรถเลยเนี่ยครับถ่ายถ่ายถ่ายแบบว่าขับรถตามกันมาแล้วก็ถ่ายตามติดชีวิตไลฟ์เออเขาเรียกว่าอะไรถ่ายกันสดๆอะนะครับผมถ้าหากว่าเข้ามาในรั้วของศาลแล้วนะครับช่วยเอ่องดไลฟ์สดนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นปัญหาเป็นดราม่าขึ้นมาได้นะครับผมนะครับเพราะว่าในเขตของศาลเนี่ยเขาห้ามไลฟ์สดนะครับแล้วก็เวลาที่ลุงพลเดินมาจะไปขึ้นศาลเนี่ยครับ ในส่วนนี้ก็ห้ามอยู่ดีครับผมนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตศาลอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ขอให้ทุกคนนะครับก็แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ งดเสื้อแขนกุดนะครับ แล้วก็ถ้ารองเท้าแตะเนี่ยครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใส่มาเลยนะฮะใส่รองเท้าหุ้มส้นนิดนึงนะครับ คือด้านนอกเนี่ยคงไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าเข้าไปในเขตตัวอาคารนะครับเขาอาจจะเข้มงวดนิดนึงนะครับในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับผมแล้วก็ในเรื่องการไลฟ์สดนะครับ ก็เน้นย้ำนะฮะว่าในรั้วของศาลเลยนะครับ ก็ห้ามขอให้งดไลฟ์สดสักนิดนึงนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คือการเตรียมตัวเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะมาศาลพร้อมกับลุงพลนะฮะผมไม่รู้ว่าลุงพลจะมาวันไหนแล้วก็มากับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆทางทนายตั้มก็คงจะนัดกับลุงพลอีกทีนึงนะครับผม